ในเรื่องของชาติภพเนี่ยเราเชื่อกันมากน้อยแค่ไหนครับ แต่ถ้าเกิดว่าพูดในถึงโหราศาสตร์เนี่ยเราก็จะมีการพูดเรื่องอดีตชาติกันค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือนที่4หรือภพพันธุเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอดีตในวัยเด็กนะครับแล้วก็ ภพมรณะเรือน8เนี่ยมันจะเป็นอดีตที่มีความรุนแรงที่เจ็บปวดและเข้มข้นรุนแรงนะครับเรือน12ภพ วินาศนะครับก็ถูกจัดว่าเป็นเรือนหรือภพที่เกี่ยวกับเรื่องอดีตชาติเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงดาวนะครับดาวเสาร์ดาวพลูโตดาวเนปจูนดาว พลูโตเนปจูนเสาร์อะไรแบบนี้นะครับมฤตยูยูเรนัสเนี่ยก็เป็นดาวที่มาจากอดีตชาติเช่นเดียวกันอดีตหมายถึงที่ผ่านมาแล้วถูกไหมแต่ ในทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องชาติภพเนี่ย มีหลากหลายมาก ที่ผมเคยศึกษาเนี่ยจะเป็นชาติภพที่เกี่ยวกับเรื่องการบำบัดนะครับบำบัดโดยการพาทำสมาธิแล้วก็ย้อนอดีตเข้าไปปรับเข้าไปแก้ไขในอดีตนะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยจากที่เคยเกลียดกันโกรธกันมันก็ปลดล็อกมากขึ้นมันก็จะมีเรื่องราวนะครับแม่ลูกทะเลาะกันพอมาพบ คุณหมอไบรอันแอลไวส์นะครับซึ่งเขียนหนังสือในแปลในภาษาไทยในหลายเล่มมากเล่มดังที่คือเราจะข้ามเวลามาพบกันก็ทำให้พาแม่ลูกคู่นี้นะครับพาไปย้อนอดีตชาติเกี่ยวกับเรื่องที่เขาไม่ถูกกัน ในชาตินี้ไม่ถูกกันก็มาดูซิว่าจะปรับความรู้สึกยังไงปรากฏว่าเคยเกิดมาหลายภพหลายชาติเนี่ยเคยฆ่ากันตาย แทงกันตายแล้วก็สั่งประหารชีวิตกันด้วยทะเลาะกันแย่งผู้หญิงคนเดียวกันซึ่งผู้หญิงคนนั้นกลับมาเกิดในชาติภพปัจจุบันนี้ก็คือพ่อ ของลูกสาวตัวเองรวมถึงภรรยาสามีของแม่นั่นเองนะครับพอคุณแม่กับคุณลูกคู่นี้ เข้าภวังค์ทางสมาธิแล้วเจอเรื่องนี้บังเอิญเจอตรงกันด้วยแต่ทำคนละเวลา ก็เลยทำให้ปลดล็อกเรื่อง การโกรธกันเกลียดกันข้ามภพข้ามชาติอะไรแบบนี้ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นหรือบางคนป่วยมากๆเนี่ยนะครับแล้วก็มาทำสมาธิภาวนาแล้วก็พากันบำบัดเนี่ย โดยการใช้เสียงนำเนี่ยนะครับ ของหมอเนี่ยนะฮะก็ที่เคยปวดหัวไมเกรนเคยเห็นว่าเคยถูกของแหลมมีคมยิงหรือทะลุเข้าไปที่ตาพอรู้ปุ๊บหายป่วยเลยหลังจากที่รักษามาหลายปีหมอปัจจุบันก็รักษาไม่ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับมันคือ ใน part หนึ่งที่เรา ใช้สมาธิเข้าไปปรับเข้าไปแก้อดีตชาติที่เรามองว่ามันคือชาติภพหนึ่ง นะที่เป็นความทรงจำเก่าแล้วก็บอกเลยว่า ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นหมอเป็นแพทย์ที่มาทางวิทยาศาสตร์ก็คือดร.โจ ดิสเพนซาเขียนหนังสือเรื่องคุณคือ placebo เนี่ย ท่านก็ ใช้วิธีในการบำบัดโดยการพาทำสมาธิต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหายใจยืนเดินนั่งนอนอะไรแบบนี้นะครับ รักษาอาการป่วยไม่ว่าจะเป็น เรื้อรัง นั่งรถเข็นมาตลอดเวลาบางคนก็ตาบอดมานานหลายสิบปีก็หายเป็นมะเร็งระยะที่4ก็หายอะไรแบบนี้นะครับมันก็มีการ อ้างอิงเหมือนกันว่า สภาวะของดร.โจ ดิสเพนซาแล้วใช้รักษาเนี่ยมันใช้สมาธิคล้ายๆกับดร.ไบรอัน แอลไวส์นะครับแล้วก็ ที่มันดีกว่านั้นก็คือ ด้วยเนื่องด้วยดร.โจ ดิสเพนซาเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยท่านก็มีวัดคลื่นสมองวัดร่างกายอะไรอย่างเงี้ยนะว่าทำไปแล้วเนี่ย คลื่นความถี่เปลี่ยนไหมร่างกายเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ จะเป็นในเชิงของวิทยาศาสตร์กำกับนะครับแล้วก็ที่มันดู เพิ่มขึ้นแล้วดูมีประโยชน์มากๆก็คือท่านใช้วิธีนี้ในการตั้งจิต แล้ว เราจะใช้คำว่าจินตนาการ ขึ้นมาว่า อนาคตที่เราอยากจะเป็น เนี่ยมันจะต้องมีภาพอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรมีเสียงมีแสงอย่างไร นะมันไม่ใช่การแค่บำบัดอย่างเดียวนะมันเป็นการที่ เรียกได้ว่า พาทำสมาธิเข้าสู่คลื่นสมองที่เป็นคลื่นความถี่ดีๆไม่ว่าจะเป็นอัลฟาเทตาเนี่ยมันเป็นคลื่นที่อยู่เหนือ จิตปกติที่เราใช้ในแต่ละวันคิดวิเคราะห์ ตื่นตระหนกกลัวโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับคลื่นพวกนี้มันจะเป็นคลื่นที่มีโอกาสเหนี่ยวนำทางปัญญาญาณมากอะไรที่ ในกลางวันคิดไม่ออกเนี่ยพอเราทำสมาธิเพลินๆเราถึงคิดออกอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าท่านพาทำให้จิตเราอยู่ในสภาวะเนี้ยแต่ท่านใส่ท่านเรียกว่า mind movie นะครับคือหนังของเราในอนาคตอะว่าตัวตนเราในอนาคตที่เราอยากเป็นอยากมีอยากบรรลุเนี่ยที่มีความสุขเป็นอย่างไร ท่านเอาหลักการเนี้ยที่เป็นบำบัดเนี่ยมา ใส่แบบจินตนาการด้วยทำให้เป็นการดึงดูดอนาคตที่ดีชีวิตที่ดีเข้ามาด้วยแบบง่ายๆแบบที่เราแบบ ไม่ต้องไป ใช้วิธีแบบเดิมที่เราใช้แล้วมันแบบเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ มันเป็นการ เรียกได้ว่า มันเป็นการพลิกจากที่เคยปลดล็อกไปเปลี่ยนเป็นการใช้จินตนาการสร้างภาพแล้วดึงอนาคตเข้ามาเราจึงมีหลักจิตวิทยาที่เราบอกว่าเราใช้ visualization ในการดึงภาพอนาคตของเรามาทุกวัน นึกภาพตัวเองได้นู่นได้นี่แล้วมีความสุขยังไงให้มันรู้สึกเหมือนกระโดดเข้าไปอยู่ในหนังที่มันเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นหลักการ ทางจิตที่เรียกว่าปกติแล้วเนี่ยความคิดของเราเนี่ยในแต่ละวัน 90% เนี่ยนะครับ 90% น่ะความคิดเรามันจะมาจากอดีตทั้งนั้นเลยอันนี้ดร.โจ ดิสเพนซาบอกนะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ 90% ที่มาเนี่ยมันมาจากเมื่อวานหรือมันมาจากตอนเด็กหรือมันมาจากอดีตชาติซึ่งตรงนี้เนี่ยในโหราศาสตร์เนี่ยมันก็พอจะบอกได้เพราะว่ามันมีเรื่องที่บอกว่ามีดาวอดีตเรือนอดีตอะไรแบบนี้ด้วยนะแล้วมันยังมี บอกอนาคตด้วยมันยังมีราศีหรือเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องอนาคตด้วยไม่ว่าจะเป็นราศีกุมหรือเรือน11เนี่ยนะครับหรือภพ เขาเรียกว่า ลาภะของไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นตัวที่บอกอนาคตเช่นเดียวกัน ซึ่ง บทสรุปขององค์ความรู้เนี่ย มันที่มันน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีคนพูดเรื่องนี้ไว้ได้อย่างน่าคิดนะครับก็คือหนังสือชุดของโนวาอานาไลเนี่ยนะครับ ผู้เขียนก็คือพี่ต่อมซึ่งมีเบสิกมีพื้นฐานก็คือเป็นครูทำสมาธิ ของหลวงพ่อวิริยังนะครับอันนี้สายพระป่าสายหลวงปู่มั่นเลยและคนท่านนี้พี่ต่อมเนี่ยเป็นคนที่ เป็นคนแปลเนื้อหาให้เป็นภาษาอังกฤษในการทำสมาธิแล้วก็ไปสอนชาวตะวันตกนะครับท่านก็พูดเรื่องนี้เอาไว้ว่า ชาติภพเนี่ย มันอดีตปัจจุบันอนาคตมันเกิดขึ้นพร้อมกัน ในเวลานี้นะครับแล้วตัวตนของเราตัวตนอดีตกับตัวตนอนาคตก็มีหลากหลายตัวตนเช่นเดียวกันที่เราบางครั้งมันข้อมูลที่เข้ามาผ่านความฝันด้วยซ้ำอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งท่านบอกว่าที่ถูกต้องเราก็ควรจะบอกว่าพูดว่าอดีตปัจจุบันอนาคตเกิดขึ้น พร้อมกันในเวลานี้ นะแล้วก็ ผมมานั่งวิเคราะห์ดูเนี่ย ที่เราทุกข์กันที่เรามีความทุกข์กับชีวิตเนี่ย มันเป็นจุดนี้เลยก็คือเราทุกข์กับอดีต เมื่อก่อนเจ็บปวดยังปล่อยไม่ได้เราทุกข์กับอนาคตก็คือพรุ่งนี้จะเอาอะไรกินวะ แล้วอีก10 ปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไงวะเนี่ย บ้านเมืองเป็นอย่างนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เอาครอบครัวเราเป็นอย่างนี้เอ้าเราเป็นอย่างนี้อีก เห็นไหมมันจะทุกข์อดีตกับทุกข์อนาคตมันทำให้เราอะทิ้งปัจจุบันเพราะฉะนั้นไอ้วิธีการที่ ดร.โจ ดิสเพนซา บอกให้ทำก็คือให้จินตนาการเอาอนาคตมาอยู่ในปัจจุบันเลย ให้มารู้สึกเลยจินตนาการในการทำสมาธิซึ่งมันมีรายละเอียดนะ แต่ว่าผมฟังดูแล้วมันน่าสนใจนะ มันทำให้เรารู้สึกว่า ปัจจุบันของเราจิตเราเราติดกับอดีตกับติดอนาคตอยู่เสมอโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับแล้วเมื่อติดมันทำให้เราอยู่ในอดีตทำให้ชีวิตทุกวันนี้มันยังเป็นเหมือนเมื่อวานไง นึกภาพออกใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดว่าเรากังวลอนาคตเนี่ยเราเลยรู้สึกว่ามันจะกลัวกลัวขาดขาดมันจะทำให้ทุกวันนี้เราจะอยู่กับอารมณ์ความกลัวและขาดแคลนเหมือนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องอยู่คำสอนที่เขาสอนก็คือเราจะต้องอยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่กับปัจจุบันขณะนะครับเพื่อสร้างวันนี้ให้มันดีที่สุดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ เนื้อหาตรงจุดนี้เนี่ยมันบางอย่างบางทีมันก็ค่อนข้างลึกนะครับแต่ก็ น่าคิดตรงที่ว่าในเมื่ออดีตปัจจุบันอนาคตเกิดขึ้นพร้อมกันในปัจจุบันมันเป็นเรื่องทางจิตอะนะ ทางจิตเพราะเราเวลาเราทุกข์เราทุกข์เพราะจิต เราทุกข์เพราะเรากังวลอดีตเราทุกข์กังวลอนาคตอย่างที่พูด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโฟกัสปรับจิตให้มันอยู่กับปัจจุบันขณะทุกๆวันเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ใช้สร้าง แล้วก็ทลายข้อจำกัดที่เราเคยรู้สึกว่าเรา มีจากอดีตออกไปให้หมดซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆแล้วก็อยู่ในคำสอนของศาสนาต่างๆด้วยนะครับลองเอาไปวิเคราะห์แล้วก็ คิดพินิจพิจารณาดูสิครับว่า มันสอดคล้อง กับตัวตนของเราแค่ไหนจากความเชื่อของเราแค่ไหนลองดูนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็พิมพ์มาบอกด้วยว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเนื้อหานี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ